รีบปะเนี่ย
คันนี้ มาคัน ที่เรามาคันนี้
เออมาเรื่อยๆเลย
หัวใจจะวาย
แค่ออกตัวกูก็หลอนแล้วไอ้สัตว์ แค่ออกตัวก็รู้แล้ว
ครับ
ไอ้คนร่วงเก็บมันเองนะ โอ้ย เก็บมันเองนะ ครอบครัวใครครอบครัวมันดูแลตัวเองนะ
แล้วเดี๋ยวเขาไปตีกันที่บ้านต่อไม่ได้
ไอ้คนลวก
ไอ้คนลวกตีกันที่บ้าน
ถือว่าทำบุญไปแล้วกัน
เจ้า
คันเมื่อเช้าทำไม
นุ่มนิ่มเลยอ่ะ
เนี่ยเห็นแล้วกูเยอะ ใส่ใหญ่เลย
อย่างนี้
กูบุญเยอะใช่ไหม
พี่อยากมองข้างหน้ามองข้างๆมองข้างหลังไม่ได้นะเสียวกัน
ตามเบรกเก่งให้ด้วยนะพวกมึง
ยันเลย
กูยันตัวไว้ไม่ได้ไว้ต้นนี้กูต้องปล่อยวะ ตามเลยตามเลย
มือเลยอ่ะ
ลงไปขอดูหน้าหน่อยได้ไหม
โอ้เพียบเลย
คอสไลน์ตลอด
โอ้เพียบเลยอ่ะ
โอ้ยใครโทรมาตอนนี้ เฮ้ยเก่งกันด้วย
ที่นั่งเหลือ
นั่งได้อีกคันละสาว สามคน
นั่งเหลือนั่งในเลย
แม่งร่วง
ตอนแรกมันแน่นด้วยอ่ะ
สัตว์มึงนั่น
ตอนแรกมันลงพอดีเนี่ย
ภาพแม่ง
จ๋าดูดิโอ้ยเชี่ย ลุง
ลุง
ดูดิ
รอรถขึ้น
เราค้างไว้ โอ้ย
ที่เหลือ ที่เหลือ ที่เหลือ
เยี่ยมปล่อยไหน
สี่สามดูสุดยอดผมสุดเอสจริงเลยล่ะ
เอสเหรอ
โอ้ยว่าแม่งพวกซูเปอร์เอสโอ้ยเหี้ยล่วง
นี่ เทพเจ้า
นั่งแล้วตอนเนี้ย
เทพเจ้าสิ่งสายฟ้ายังทำไม่ได้นะเว้ย
คู่เนี่ย
เหลืออีก2 นาทีจะปิดใช่ป่ะเดี๋ยวจำทะเบียนไว้ แนะนำเป็นรถแนะนำ
ทีเดียวเลยว่ะ
เป็นรถแนะนำ
ที่นั่งมาแล้วตอนเนี้ย ไม่อยากขยับแล้ว
ไม่ ตอนลงข้างล่างนั่งสักทีหมด
ตาย
เหนื่อยเหนื่อยก็ขึ้นเขาอีก ไอ้ตรงเรือเมื่อกี้ก็น่ากลัวนี่
ไม่ ก็ปวดขามาแล้วเขาให้ปวดแขนต่อ
ไม่ balance กัน
จะลงไม่น่าคนไม่รุ่นคนแก่วะ ดูสีหน้ามันเลยมันจะไปรุ่น เฮ้ยคนรุ่นมันนี่มันอย่างนี้เลย
เขาตอบไปยังไงวะเนี่ย
ลื่นมาก
ก่อนเปิดให้ขับก่อน ผ่านไม่ผ่าน
ไอ้ที่ไม่ผ่านคือตกไปแล้ว
ครับที่รอดจะไม่รอด
เอาตบหูไหนหูอื้อว่ะ ที่นั่งอย่างเงี้ย
แม่งหลุดที่นั่งมาแล้วตอนนี้
ไปรวมกัน
เบี้ยที่นั่งเรา
ไอ้บีนั่งเกินที่เลยเขามึงอ่ะ พี่ต่อไปมึงมานั่งนี่บ้าง
บอกแล้วให้นั่งนั้นแหละ
เบอร์อะไรวะเนี่ย
ซื้อหวยเลย
ให้ดาวหน่อยดิ กดไลค์ด้วยนะ
โอเค